คงเนาะ ตอนนั้นน้ำเขาหมดเขาทุกน้ำที่รถ เขาได้ผลผลิตล้านกว่า
ตอนนั้นเยอะนะเนาะล้านกว่า
ล้านกว่าเยอะแล้วตอนนั้น มันไม่มันไม่มีเครื่องจักรที่
เขายังไปปลูกอยู่
น้ำก็หมด
แต่ว่าใจสู้มากเลยนะ
ชอบ
เออ
รถกระบะ
เออ
สี่พันลิตร วันหนึ่งได้สิบสี่เที่ยว
นั่นนะมัน
หมื่นหมื่นหมื่นตัน พื้นที่สามสิบไร่
เออเนี่ย คนที่ใส่รองเท้าที่เท่เนี่ย น้อง
ให้ทดลอง
เรียกพี่พี่
น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่เรียกน้องคือน้องใหม่
น้องใหม่เลย
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แล้วก็มีพี่ประธานเอกไหมมา
ไปเล็กไปเล็ก
อยู่ที่ไหนครับ
ยนอยู่ไกลไกลเกิน
เนี่ยให้แกทดลองปลูกท้ายร่อง
วันนั้นที่ว่าวันมาเริ่ม
จะปล่อยแกไป
มาเริ่มไถที่วันแรก
ต้องให้อยู่ใกล้กับคนที่เป็นแล้ว
แก
จะดูแล
ทำแปลงปลูกปลูกไอ้นู่นแตง
แตงกวา
แตงกวา
ร้าน
ทีนี้ของแกที่พื้นที่กว้างแต่ว่าของแกปลูกไปนิดเดียวผมว่าอย่างนี้ดีกว่าเก็บ ปลูกแตงโมกับผมเลย ตอนเนี้ยก็เริ่มมาพอทำไปทำมาเริ่มติดใจแล้วพอเห็นก็ขึ้นของก็ขายสินค้ากัน
คือเรา
แค่ออกมา
กี่วันแล้วครับเนี่ยมาลอง ฝึกได้กี่วันแล้ว
เดือน
เดือนนึงได้แล้ว
เริ่มเริ่มได้แล้วใช่ไหมเริ่ม
เริ่มเห็นผลแล้วเริ่มเห็นลูกแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็
ทำได้เนี่ยทำได้
เราก็อยากให้แบบว่าเราก็อยากให้คนในชุมชนมีงานทำ
กว้างๆยังต่อไม่ได้
เออเพราะบางคนก็ตัดยางกรีดยางแล้วแล้วก็กลับมานอนว่างใช่ไหมแล้วก็ทีนี้ บ่นไม่มีงานทำไม่มีตังค์ หนูก็เลยว่าเวลาว่างนั้นคือมามาปลูกแตงกับหนูก็ได้คือหมายว่ากรีดยางเสร็จอ่าช่วงบ่ายเราก็ว่างใช่ไหมล่ะก็ไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้ ถ้าไม่ทำเป็นอาชีพถ้ามีอาชีพสองอาชีพก็ทำน้อยๆไปก็ได้อะไรแบบนี้แต่ว่านี่อะไรแกก็ตัดยางก่อนแล้วก็มาทำมันจะได้เป็นรายได้เสริมทำให้คนในชุมชนคนในครอบครัวก็สามารถหมุนเงินได้ แล้วก็รายได้มันก็ดีด้วยแหละ เพราะสองเดือนมันก็เห็นตังค์แล้ว
ช่วงนี้ไม่กินน้ำชา พอตอนบ่ายมันอยู่เลย
อ๋อไม่กินน้ำชาแล้ว <laughs> ดีแล้วดีแล้วครับดีแล้ว
แล้วก็ใช่
ช่วยช่วยเชิญชวนดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเขามีตอนนี้ออกข่าว
อ๋อเหรอ
ตอนนี้
เมื่อวาน คอนเซ็ปต์อะไรนะ
แตงโมสตูลแดงแปรดหวานเจี๊ยบค่ะ
ไอ้มีใครอยากจะมาปลูกยังไงดี
เออพูดพูดหน่อยว่าใครเป็นลูก
เป็นลูกค้าธกสอยู่แล้วเนาะ
เรื่องเรื่องเรื่องข้าวอยู่แล้ว
ทำกิจกรรมอะไรต่างๆกับธกสอยู่แล้วก็นอกเหนือจากเวลาที่คุณตัดปาล์มกรีดยางพารา ถ้าห้าไร่สิบไร่สิบห้าไร่ก็ยังดีช่วงบ่ายคุณว่างคุณไม่ต้องมาทำอะไรก็มามาปลูกแตงโมกับเรา
คือตลาดพร้อม
ตลาดเราพร้อม
ตลาด
พร้อมรับซื้อ
พร้อมรับซื้อ
เราพร้อมรับซื้อรับประกันเรื่องตลาด
ค่ะ
แค่คุณมาดูงานที่เราทำแล้วก็กลับไปทำเป็นของตัวเอง
จ้ะ
เราพร้อม
แล้วเราก็พร้อมพร้อมจะสอนให้ด้วยทุกขั้นตอนเอ่อเหมือนว่าเหมือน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 ลุงคนนี้นะคะ ไม่เป็นเราก็ให้อยู่ใกล้ๆกับคนที่เป็น เราก็สามารถจะว่าเออไม่ได้ทิ้งเขาอ่ะ ไม่ได้ทิ้งให้เขาไปปลูกอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้ คือพประคองไว้ประคองไว้คนนี้มาใหม่เราก็ต้องประคองไว้ อยากให้เขาเป็นจ้ะแล้วพอเป็นแล้วก็ขยายกิจการของตัวเองได้ค่ะมันเป็นความรู้ติดตัวค่ะ ตัวนี้สามารถไปสร้างรายได้สู่ลูกสู่หลาน
หรือว่าใครที่ว่ามีลูกมีหลานที่ว่างงานก็พามาช่วยในไร่ได้
ก็เหมือนหนูนี่แหละ ว่าหนู จ้ะ
มีค่าแรง
เออ
นี่
อย่าให้เด็กมันว่างงาน
นี่ก็ตรงกับคอนเซปต์ว่าสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพครับผม เยี่ยม
เยี่ยม
ขอสโลแกนอีกครั้งนะครับ
ขอสโลแกน
แดงดีหวานเจี๊ยบค่ะแตงโมสตูล
แต่ผมถือว่า
เกษตรกรทั่วประเทศ